ชัดเจนนะ พระเอกดังเผยสาเหตุไม่คิดแต่งงาน โชคดีที่บ้านเข้าใจ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกจับตามองความสัมพันธ์และข่าวดีมาตลอดระหว่างพระเอกดังไมค์ภัทรเดชสงวนความดี และปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูล แม้ว่าทั้งคู่ยังไม่ได้ตอบชัดเจนเรื่องสถานะ แต่ยกให้เป็นคนพิเศษของกันและกัน ถามถึงเรื่องแต่งงานหนุ่มไมค์ก็เผยว่า ตนยังไม่ได้คิด รู้สึกเฉยๆ มีความสุขกับการทำงาน แต่ถ้าวันหนึ่งมันเกิดขึ้น มันเป็นเพราะว่ามันคงถึงอายุแล้ว ต้องแต่งงานแล้ว แต่ตอนนี้วันนี้อยู่แบบนี้ไปก่อน เฉยๆ เรื่องอายุในการแต่งงานทางบ้านก็สบายๆ ขอทำงานก่อน